ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพหรือรูปปั้นหรือของตั้งโชว์นะ ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะ แห่งโชคลาภแห่งเงินทองนะ เอาละนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดฮิตเลยนะครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ นั่นก็คือนะครับตุ๊กตาหรือรูปภาพฮกลกซิ่วนั่นเองนะครับ นั่นคือสามเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะ ที่จะเหมาะ มาจัดนะครับ วางบนชั้นโชว์นะครับ เป็นรูปภาพนะ ตกแต่งมุมห้องเพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมการเงินการทองนะ เอาละนะครับ เรามารู้กันก่อนว่าความหมายของท่านคืออะไรบ้าง อย่างเทพฮกลกซิ่วก็เทพฮกนะ เป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองนะ เทพเจ้าลกนะครับ ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ส่วนเทพเจ้าซิ่วนะ ก็จะเป็นเทพแห่งอายุมั่นขวัญยืนนะ ก็คือ ได้สามส่วนเลยนะครับนะ เกี่ยวเรื่องของเทพฮกลกซิ่วนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดวางหรือชั้นโชว์ที่มงคลมากๆเลยนะฮะ ตุ๊กตาฮกลกซิ่วนะครับ ควรจัดไว้ในห้องรับแขกนะ อย่าวางไว้ในมุมที่อับทึบหรือหรือมุมของห้องที่มันดูทึบๆนะครับ ควรจัดวางนะฮะ ให้ตุ๊กตาเนี่ยหันหน้าเข้าบริเวณใจกลางห้องนะนะ ลองดู center นะนะครับ แล้วก็พยายามหันองค์ท่านเนี่ยนะครับไป center กลางห้องนะครับ แล้วที่ห้ามเด็ดขาดนะ อย่าหันรับตรงกับหน้าต่างหรือประตู เปิดไปปุ๊บเห็นท่านเลย อันนี้ไม่ควร นะครับ เปิดหน้าต่างหรือเปิดประตูเนี่ย อันนี้ไม่ควรนะครับ ก็ถือว่าเทพฮกลกซิ่วเนี่ยนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งอายุยืนนะฮะ อันเนี้ยถือว่าถ้าหามาจัดวางได้ก็จะเป็นการเสริมมงคลอย่างยิ่งนะครับ เอาละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เอาละนะครับนะ ของเสริมมงคลอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นที่นิยมชมชอบนะครับ นั่นก็คือพระยิ้มนะครับ หรือพระสังกัจจายนั่นเองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภนะ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความสุขนะนะ การที่เราจะตั้งพระยิ้มเนี่ยนะครับ ควรจะตั้งไว้ในห้องรับแขกนะครับ โดยให้หันหน้าเข้าหาโต๊ะรับแขกหรือศูนย์กลางของห้องนะ ก็คล้ายๆกับเอ่อฮกลกซิ่วนะครับ นะครับ อย่าตั้งพระยิ้มหรือพระสังกัจจายในมุมอับทึบนะ อันนี้ไม่ควรนะ ตำแหน่งที่จัดวางเนี่ยพระยิ้มควรที่จะสะอาดนะครับ แล้วก็โปร่งใสนะ เราสามารถจัดให้ต่ำกว่าศีรษะเราได้นะครับ แต่ไม่ควรนะฮะที่จะตั้งให้ต่ำกว่าเอวเรานะ เพราะก็ถือว่าเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็พระสังกัจจายก็เป็นอีกหนึ่งที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็สามารถที่จะจัดวางนะครับได้นะ ก็ถือว่าโอเคดีมากนะครับ เอาละนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับกบสามขานะทุกคนคงเคยจะได้ยินนะครับกบสามขาก็เป็นมงคลนะที่เรียกโชคลาภนะที่เหมาะที่จะใช้การจัดแต่งร้านค้าหรือจะนำมาแต่งบ้านก็ได้นะครับกบสามขาเป็นตุ๊กตาเรียกเงินเรียกทองเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะโชคลาภนะกบสามขาเนี่ยเราจะเลือกเป็นลักษณะที่คาบเหรียญกระสาบไว้ในปากก็ได้นะหรือจะมีเหรียญกระสาบร้อยพันเนี่ยอยู่รอบบริเวณตัวพันแข้งพันขาหรืออยู่ตรงฐานตรงอะไรได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมมงคลนะครับตำแหน่งที่ดีนะครับควรที่จะตั้งกบสามขาเนี่ยที่เวลาเปิดประตูปั๊บเห็นเลยกบสามขาอย่างเงี้ยเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นร้านค้าเปิดเข้ามาปั๊บเห็นเลยอย่างเงี้ยถือว่ามงคลแต่อย่าหันนะครับ หลังให้หรือหันข้างให้นะเวลาเปิดประตูมาปุ๊บเห็นกบหันหลังให้หรือเห็นกบหันข้างให้เนี่ยอันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะเพราะว่าตามความเชื่อนะครับของจีนนะครับกบสามขาที่หันออกรับประตูเนี่ยนะครับ จะเหมือนกันดักจับนะเงินทองเข้าบ้านนะจะได้อะไรมาโดยง่ายได้อะไรมาโดยสะดวกนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็ที่คนนิยมแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปและมีการจัดวางอย่างสวยงามนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเอาละนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นที่นิยมชมชอบมากกับร้านค้านะฮะต่างๆนะที่จะเสริมเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นก็คือแมวฝักเรานั่นเองนะครับแมวฝักเป็นตุ๊กตาที่เรียกโชคลาภเงินทองนิยมใช้กับร้านค้านะแต่เราก็สามารถนะครับที่จะนำมาตกแต่งบ้านเราได้เช่นกันนะตุ๊กตาแมวเนี่ยนะครับฝักเราจะต้องให้สะอาดอยู่เสมอนะอย่าปล่อยให้ฝุ่นจับอย่าตั้งไว้ในมุมอับเหมือนเดิมนะฮะจะได้มีเงินมีทองและก็มีความเอ่อมีโชคลาภนะฮะอยู่เสมอนะครับก็เหมือนกันนะครับตั้งเหมือนกับกบสามขาคือควรตั้งตุ๊กตาแมวขวักนะเปิดเข้ามานะและเห็นนะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมงคลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นที่นิยมชมชอบกันมากนะครับเป็นการเสริมนะเอาล่ะนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ